ขณะที่เรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองดูเหมือนว่าจะเป็นจุดสลบแต่ไปทีไรเนี่ยมีประเด็นทุกทีแล้วก็ตัวของนายทักษิณชินวัตรเองเนี่ยวันนี้มีมุมมองของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีว่าตัวนายทักษิณเนี่ยค่ะคือจุดตายทั้งของตัวของเขาเองและของพรรคเพื่อไทยไปฟังการสัมภาษณ์พิเศษค่ะ
จุดตายของพรรคเพื่อไทยวันนี้คือ ท่าทีของคุณทักษิณที่กระทำต่อพรรคเพื่อไทย และกระทำต่อสาธารณะกระทำต่อสังคมที่ประชาชนรับไม่ได้ ปัญหาเรื่องการนิรโทษกรรมคุณควรจะนิรโทษให้ ประชาชนให้หมดเลยคุณไม่ต้องมาดึงเกมนานมาขนาดนี้ตั้งแต่ปีสี่แปดรวมทั้งคดีใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วด้วยหลักการแล้วเนี่ยเราถือว่าสามสามเงื่อนไขมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่ที่ไม่ควรจะนิรโทษคือหนึ่งคดีทุจริต อันที่สองก็คือคดีฆ่าคนตายและอันที่สามคือคดีจับจ้วงสถาบันเบื้องสูงก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถามว่าเพื่อไทยมีท่าทีอย่างไร ผมคิดว่าเพื่อไทยกำลังกักแบ่งรับแบ่งสู้ เนื่องจากว่าเพื่อไทยเนี่ย ลึกๆแล้วเขาคงต้องการให้มีการนิรโทษคดีหนึ่งสอง ทำไมผมเชื่อแบบนั้น เพราะ ท่าทีที่แสดงออกของเพื่อไทยเหมือนเหมือนแบ่งหน้ากันเล่นบางคนก็กระหิ่งกระหือรือจริงจังที่จะนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองบางคนก็ทำเป็น ยังยังไม่กล้าแต่อย่าลืมว่าคุณทักษิณก็มีปัญหาคดีหนึ่งสองอยู่ นั้นผมผมก็ยังคิดว่าเขากำลังดูทีท่าอยู่ เขาลึกๆแล้วเขาก็ต้องการจะนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองแต่ไม่กล้า
มีการประเมินวิเคราะห์ไปถึงท่าทีในการทำงานร่วมกันของพรรคส้มเอาง่ายๆกับพรรคแดงอันนี้คุณหมอวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงคะ
คืออย่างนี้ฮะ แต่เดิมเนี่ยในฐานเดิมรากที่มาเข้ามาจากที่เดียวกัน เขามีพื้นฐานความคิดที่สอดคล้องกัน อันนี้เอารากเดิมก่อนนะแล้วผมก็เชื่อว่า เขายังเป็นแนวร่วม ในการทำงานช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่มันถึงวันนี้แล้วเนี่ย พรรคแดงเองก็มีท่าทีที่ รับรู้แล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ควรเข้าไปจาบจ้วง แต่พรรคส้มเองยังมีจุดนี้อยู่ ในการที่จะเลิกมาตราหนึ่งสอง ดังนั้นจุดเปราะบางที่พรรคส้มกับแดงอาจจะมีจุดนี้อยู่บ้าง ในการที่จะ ทำให้การทำงานไม่สามารถที่จะร่วมมือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมเชื่อว่าความคิดอย่างอื่นเขายังไปด้วยกันอยู่ ยังมีตรงนี้เพราะเพื่อไทยเองก็ต้องการที่จะสร้างบทบาทนำ ในการที่จะชี้เห็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะที่มาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันเบื้องสูงคือสิ่งที่ประชาชนคนไทยเทิดทูนและถือว่า เป็นสถาบันหลักในการหลอมรวมความเป็นหนึ่งเดียวของชาติไทย
ชาติไทย
แต่นั้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
สอง
ปัญหาที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากการพยายามยุยง
พยายาม โยง
ของพรรคการเมือง
การเมือง
กระบวนการต่างชาติผมต้องย้ำนะ
ต่างชาติก็ย้ำนะ
ว่าเรื่องนี้มีกระบวนการต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง
เรื่องนี้ เกี่ยวข้อง
และเมื่อมายุยงเยาวชนลูกหลานประชาชนที่
เรื่อง หลาน ตัวที่
ประสบการณ์น้อย
การน้อย
และสุดท้าย
สุดท้าย
แน่นอนก็ต้องถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ดังนั้นผมก็ต้องเรียกร้องพวกคุณว่าคุณต้องเข้าใจนะว่า
ต้องเรียก ไปนะว่า
สถาบันเบื้องสูงท่านไม่ได้ลงมาเกี่ยวข้องปัญหาใดๆทั้งสิ้น
แดงสิ้น
ปัญหาของชาติบ้านเมืองมันเกิดจากนักการเมืองโกงนักการเมืองทุจริต
ทุจริต
มันมีอยู่แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ดังนั้นเมื่อคุณพิจารณา
พิจารณา
ของกรรมาธิการในเรื่องเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม
กรรม
คุณควรต้องมองบนพื้นฐานของความเป็นจริง
ความเป็นจริง
ทุกอย่างคุณนิรโทษไปเลยคุณไม่ต้องมาดึงเกมไม่ต้องมารอช้าแต่หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้
ไปเลย เราช้า ไม่ได้
เพราะว่าจุดตายวันนี้อยู่ที่คุณทักษิณ <laughs> คือสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ช่วยคุณทักษิณ
ทักษิณ
พรบนิรโทษกรรมสุดซอยก็คือต้องการจะช่วยคุณทักษิณ
ทักษิณ
แต่วันนี้คุณทักษิณกลับเข้ามาละ
แต่ เข้ามาละ
คุณทักษิณแทบจะไม่มีประเด็นประเด็นอะไรละเหลือแต่ประเด็นเรื่องหนึ่งสองที่โอเคแต่ขึ้นศาล
ขึ้นศาล
นั้นจุดตายของพรรคเพื่อไทยวันนี้คือ
ไทยวันนี้คือ
ท่าทีของคุณทักษิณ
ทักษิณ
ที่กระทำต่อพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
และกระทำต่อสาธารณะ
ฐานะ
กระทำต่อสังคมที่ประชาชนรับไม่ได้
คนที่ ประชาชน ไม่ได้
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณทักษิณ
คุณทักษิณ
สังเกตนะครับว่า
ครับว่า
ณขณะนี้เองจุดเปราะบางในการร้องของคุณธีรยุทธ์ก็คือก็ร้องไปที่คุณทักษิณโดยที่ไปครอบงำพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
และร้องคุณทักษิณ
ทักษิณ
ก็คือทำให้เสื่อมเสียต่อสถาบันเบื้องสูง
เรื่องสูง
งั้นตรงนี้มันเป็นจุดเซนซิทีฟเลยที่ทำให้เพื่อไทยจะมีปัญหาก็เพราะคุณทักษิณนะ
ทักษิณ